ช่วงนี้ครับผมคุยกับคุณเทิดศักดิ์ ทวีธีระธรรมนะครับจากบล.เอเชีย พลัสครับอยู่ในสายแล้วสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ลงไปสักประมาณ10จุดในวันนี้นะครับมองยังไงบ้างกับตลาดหุ้นไทยฮะ
ครับผม ครับก็จริงๆผมมองว่ามันก็เป็นเรื่องที่มีโอกาสที่ต้องลงอยู่แล้วนะครับใน short term นะครับ
ครับ
เพราะว่าที่แปลกใจคือตอนช่วงเช้าที่เปิดมาเนี่ยเรายืนได้ค่อนข้างจะแข็ง คือแปลกใจตรงนั้นมากกว่า เพราะว่าถ้าเริ่มดูนะฮะเมื่อวานนี้เนี่ยเราขึ้นมาได้ค่อนข้างจะดีนะครับ แล้วเราก็ไปเจอแนวต้านนะครับ ที่บริเวณสัก 1425 นะครับ ก็ไม่สามารถผ่านมาได้แล้วก็ย่อลงนะครับ
ครับ
อันนี้คือเมื่อวานนะครับ พอช่วงเช้านะครับ เราก็เจอว่ามันมีประเด็นที่เป็น ในส่วนของลบเนี่ยอยู่ประมาณสัก3เรื่องนะครับ อันแรกคือเราเห็นราคาน้ำมันที่ปรับตัวลดลงนะครับ อันที่ 2เนี่ยเราเห็นตลาดต่างประเทศลงเพราะมีความกังวลเรื่อง
อ่าฮะ
โอกาสนะครับที่จะเห็นการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในเดือนธันวาของสหรัฐนะครับ แล้วก็เรื่องที่3เนี่ยมีความกังวลในเรื่องของการประมูลเรื่อง 4G นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ย มันน่าจะเป็นตัวที่ กดนะครับทำให้ตัวตลาดเนี่ยปรับตัวลดลงนะครับ แต่เรายืนได้นะครับ ทีนี้พอมาถึงตอนบ่ายเนี่ยอาจจะมีประเด็นที่เป็นกระแสเข้ามาส่วนหนึ่งนะครับ ในเรื่องของการประมูลโครงการพวกรถไฟรางคู่นะครับ แล้วก็เป็น pressure สร้าง sentiment เชิงลบให้กับตัว
ฮะ
กลุ่มรับเหมานะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันก็เลยเป็น
อืม
sentiment ที่ไปกดนะครับทำให้ index เนี่ยปรับตัวลงมา แต่ถามว่าปรับตัวลงมาขนาดนี้เนี่ยถือว่าเป็นมุมมองที่มันแย่มากไหม
ครับ
ผมก็คิดว่าคงไม่ได้เป็นเรื่องอะไรที่มันแย่มากนักนะครับเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยเราก็มองกรอบการเคลื่อนไหวอยู่ในช่วงประมาณสัก
ครับ อืม
1,410 จุดถึง
ครับ
1,425 จุดอยู่แล้ว
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นผมยังถือว่าอยู่ในกรอบที่อยู่ในความคาดหมายอยู่นะครับ แล้วก็ภาพถ้าเรามองไปช่วงระยะกลางถึงยาวเนี่ยผมก็ยังมองว่าภาพเนี่ยน่าจะเป็นภาพในทิศทางที่ดีขึ้น
อ่าฮะ ครับ
นะครับ เพราะว่ามุมมองที่เกิดขึ้นหลังจากประกาศไตรมาส 3 ไปแล้วเนี่ยมันน่าจะเป็นมุมมองของลักษณะที่มันเป็นการ bottom out นะฮะ
ครับ
ในส่วนของ earning นะครับ
รวมๆดัชนีอาจจะยังไม่แย่มากเท่าไหร่แต่หุ้นหลายตัวนี่ค่อนข้างแย่เลยก่อสร้างเรามองยังไงครับ
ครับ ครับ
ITD วันนี้ลงหนักมากนะฮะ
ก่อสร้างเนี่ยถ้าดูโดยลักษณะที่มีการลงทุนกันในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ เราเทรดกันบนกระแสเนี่ยเยอะมากนะครับเราสังเกตดูว่าเมื่อมีข่าวจะเอาโปรเจกต์หนึ่งเข้าครม.นะครับ
ครับ
มีอยู่ช่วงหนึ่งถ้าจะเป็นเรื่องของการเก็งกำไรทุกวันอังคารเนี่ยนะฮะ
ครับ
ก็คือพวกนี้เนี่ยเป็นการเก็งกำไรบนกระแสทั้งนั้นเลยนะครับอย่างสมมุติว่าเป็นรถไฟฟ้าสักเส้นหนึ่งสมมติเป็นเส้นสีชมพูก็ได้
อืม ครับ ครับ
นะครับ พอเข้าครม.ปุ๊บเนี่ยเราก็เก็งกำไรกันละ
ครับ
นะครับ หลังจากนั้นก็เก็งกำไรกันต่อเนื่องอีกระยะหนึ่งตามโปรเจกต์ที่มันคืบหน้าแต่ถามว่าเราเห็น
อืม ครับ
earning อะไรที่มันมาจากโปรเจกต์นี้หรือยัง
ครับ
ก็ยังนะครับแล้วกว่าจะเห็นเนี่ยผมว่าเป็นปีๆนะครับ กว่าที่จะเริ่มเห็น
อือฮึ
earning จากโปรเจกต์พวกนี้เข้ามา เพราะฉะนั้นโดยสภาพเนี่ยราคามันวิ่งแซงหน้าไปก่อนนะครับ
ครับ
แต่ว่า earning เนี่ยมันวิ่งตามไม่ทัน
ครับ
นะครับ เราก็จะเห็นว่าถ้าเป็น contractor ตัวใหญ่เนี่ยนะครับหลายๆตัวนะครับ PE 25-30 เท่า นะครับเพราะฉะนั้นมันมาอยู่ในภาวะแบบนี้เนี่ย
อ่าฮะ
เมื่อเกิดกระแสที่มันเริ่มจะสร้างความกังวลขึ้นมานะครับก็ทำให้เกิดแรงขายทำกำไรได้ค่อนข้างจะเร็วนะครับแล้วพอเกิดตัวหนึ่งก็เกิดเป็น
อืม
sentiment ความกลัวที่ลามไปถึงตัวอื่นด้วย
ครับ
นะครับ
มันต่างกันไหมครับอย่างเช่นรับเหมารายใหญ่สามตัวเนี่ยพื้นฐานมันควรจะใกล้กันไหมครับหรือว่ามีตัวไหนเด่นตัวไหนไม่เด่นกว่าตัวอื่นฮะ
ผมคิดว่ามีความแตกต่างกันมากแบบมีนัยยะเหมือนกันนะครับเราคงดูที่ประสิทธิภาพในการทำกำไรนะครับ
ครับ อือฮึ
เรื่องฐานรายได้นั่นก็ว่ากันไปตามขนาดตาม backlog นะครับแต่ว่าไอ้ตัวที่วัดประสิทธิภาพเนี่ยอยากให้ไปวัดที่ตัว
ครับ
net profit margin นะครับซึ่งถ้าไปวัดที่
อ๋อ
net profit margin เนี่ยตัวที่เราเห็นสูงหน่อยนะครับก็น่าจะเป็นตัวSET
ครับ
นะครับแล้วก็ตัว CK
ครับ
นะครับแต่ว่า ITD เนี่ยดูเหมือนจะเป็นตัวที่มี net profit margin ที่ต่ำหน่อย นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันก็อาจจะเป็นอะไรที่มีผลกระทบที่ลดหลั่นกันลงไปนะครับตามประสิทธิภาพในการทำกำไรครับ
อืม อืมครับแล้วกลุ่มรับเหมาถ้าเป็นตัวย่อมลงมาหน่อยอย่างเช่นเบอร์สี่ยูนิคหรือว่ารองลงมากว่านั้นเนี่ยมันยังลงทุนได้อยู่ไหมครับ
ครับถ้าเป็นกลุ่มที่ถูก trading นะครับบนกระแสการลงทุนในโปรเจกต์ขนาดใหญ่เนี่ยก็จะแยกเป็น4ตัวนะครับ ITD CK SET แล้วก็ Unique นะครับส่วนกลุ่มที่เป็น
ครับ
lead รองลงมาเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นคนที่รับงานพวกโครงสร้างนะครับโครงสร้างเหล็กหรือว่าอะไรประมาณนั้นมากกว่า
อ่า ครับ
นะครับซึ่งกลุ่มที่2ตรงนี้ที่ผมพูดถึงเนี่ยนะฮะกลุ่มนี้เนี่ยผมมองว่าความน่าสนใจในการลงทุนเนี่ยดูแล้วค่อนข้างดีเพราะว่า net profit margin สูงกว่ากลุ่มแรกเยอะมากเลยนะครับแล้วค่า
อ่าฮะ อืม
PE ก็แค่ประมาณครึ่งหนึ่งหรือไม่ถึงครึ่งหนึ่งของกลุ่มแรกด้วยซ้ำไป
ครับ อ๋อ
นะครับเพราะนั้นก็คงต้องแยกแยะนะครับกลุ่มประเภทในการลงทุนให้ดีนิดหนึ่งนะครับ
ครับเราชอบตัวไหนครับตัวที่ทำเป็น specialist เลยอย่างนี้เหรอครับทำเฉพาะบางส่วนที่ถนัดอย่างนี้ก็จะได้ margin เยอะกว่าอย่างนี้เหรอครับ
ใช่ครับก็จริงๆตัวที่เรา recommend หลังๆเนี่ยนะฮะเราก็จะชอบไปที่ตัว BJC นะครับหรือ BJCSI
ครับ
นะครับตัวนี้ก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับเพราะ earning มันจำขึ้นมาค่อนข้างเยอะแล้วก็ profit margin ก็สูงนะครับแล้วก็ถ้าเป็นคนที่ทำโปรเจกต์อย่างพวกงานอาคารสูงเนี่ยนะครับเด่นที่สุดก็น่าจะเป็นตัว
ครับ ครับ
Syntec
อืม
นะครับแล้วก็จะเป็นเจาะเป็นส่วนตรงนี้มากกว่านะครับส่วนถ้าเป็น contractor ขนาดใหญ่เนื่องจากว่า PE มันวิ่งขึ้นไปสูงมากเนี่ย
ครับ
ส่วนใหญ่เราก็จะเป็นการ trading แต่ว่าถ้าจะเลือกตัวที่เราชอบที่สุดในบรรดาตัวใหญ่ในเชิงพื้นฐานนะครับก็คงจะเป็น CK
อืมอืมครับแล้วกลุ่มอื่นๆล่ะครับเรามองกลุ่มอื่นๆยังไงบ้าง
ครับ ครับถ้ามองกลุ่มอื่นๆเนี่ยนะฮะผมว่าที่น่าสนใจถัดมาสำหรับช่วงเวลาแบบนี้ที่จะซื้อเข้าไปนะฮะผมก็ว่าน่าจะเป็นกลุ่มพลังงานนะครับที่ผ่านมาเนี่ยเราค่อนข้างจะ
ครับ
pressure กลุ่มพลังงานมากเพราะว่าไม่ perform มานานหลายปี
ใช่ฮะ
นะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยเหตุที่เราดูคิดว่าน่าสนใจขึ้นมาก็เพราะว่าถ้าไปดูราคาน้ำมันเนี่ยผมก็เชื่อว่าน้ำมันที่ราคาแถวนี้เนี่ย มันไม่น่าจะเห็น downside อะไรที่มากมายละ
อ่าฮะ
นะครับอย่างดูไบลงมา 44 45 เนี่ยผมคิดว่าต่ำมากแล้วนะครับแล้วก็ถ้ามองเทรนด์จากตรงนี้ไปเนี่ยนะครับเราก็ดูว่า
อ่าฮะ
pressure ที่มันกดดันราคาน้ำมันอันเนื่องมาจาก supply เนี่ย
ครับ
มันน่าที่จะเบาลงเพราะว่าเราเห็นตัวเลขการ แท่นขุดเจาะที่ปิดลงไปเนี่ย
อือฮึ
ของสหรัฐเนี่ยนะฮะมันเกิดขึ้นในทุกสัปดาห์
ครับ
นะครับแล้วก็ตัวจากตรงนี้ไปเนี่ยเราคิดว่าน่าจะเห็นพวกโรงกลั่นต่างๆเนี่ย
ครับ
เดินกำลังการผลิตมากขึ้นซึ่งเวลาโรงกลั่นเดินกำลังการผลิตมากขึ้นเนี่ยสต็อกน้ำมันมันก็น่าที่จะลดลง นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็เลยเห็นว่าราคาน้ำมันมันน่าจะเป็นอะไรที่
อืม
bottom พอสมควรแล้ว
ครับ
downside ไม่ค่อยมีแต่ว่าราคาหุ้นเนี่ย กดลงแรงมากกว่าราคาน้ำมันซะด้วยซ้ำไป
อ่าฮะ
ในบางตัวนะครับซึ่งลักษณะแบบนี้เราก็มองว่ามันเป็นโอกาสในการที่จะเริ่มสะสมหุ้นเข้าไปในพอร์ตได้
อืมอืม ชอบ
ครับ
ชอบตัวไหนของพลังงานชอบต้นน้ำหรือชอบโรงกลั่นหรือชอบยังไงฮะ
ครับเด่นที่สุดผมว่าน่าจะเป็นตัวปตท.กับปตท.สผ.นะครับ
ครับสผนี่เคยถูกมองในเชิงลบมากนะครับตอนนี้เรามองดีแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ก็คือว่าจริงๆเนี่ยถ้ามองภาพการตั้งสำรองการด้อยค่าสินทรัพย์ที่เกิดขึ้น
อืม
quarter ที่3เนี่ยนะครับ
ครับ
ผมมองว่ามันทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันลงไปกองที่ bottom ละ
ครับ
นะครับแค่ quarter 3 quarter เดียวตั้งสำรองตั้งเกือบ 50,000 ล้านเนี่ย
อืม
ผมว่ามันค่อนข้างจะสะท้อนไปมากแล้วเราก็เห็นว่า
ทุกอย่างก็น่าจะจบไปแล้ว
ใช่ครับอย่างหนึ่งวันที่มีการประกาศ result ออกมาแล้วบอกว่าตั้งสำรองและขาดทุนได้เยอะเนี่ยนะครับ
ครับ
ถ้าสังเกตดูเนี่ยราคาหุ้นไม่ได้ลงเลย
ใช่ครับไม่ลงครับ
ก็แปลว่ามันลงมารอล่วงหน้าแล้วนานมากแล้วนะครับแล้วก็เคลื่อนไหวต่ำกว่า80
อ่าฮะ
บาทเนี่ย
ครับ
มานานกว่า2เดือน
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยมองว่าราคามันสะท้อนภาพที่มันแย่ๆเลวร้ายเนี่ยไปมากแล้วนะครับเพราะฉะนั้นถ้าไม่ได้มองมุมมองว่าราคาน้ำมันมันแย่ลงไปกว่านี้อีกเนี่ย
ครับ ครับ อืม
ตัวนี้ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจครับ
กราฟก็ดูพยายามจะโค้งขึ้นเหมือนกันนะฮะ
ใช่ครับ
อืมครับแล้วอย่างพลังงานถ้าเป็นพวกถ่านหินแล้วชอบไหมครับเพราะว่าคนส่ง SMS มาถามกันแทบทุกวันเลยเหมือนกัน
ครับถ้าเป็นถ่านหินเนี่ยเรายังไม่ค่อยเห็นสัญญาณในการที่จะ วกกลับเท่าไหร่
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราคงยังไม่เข้าไปเลือกในช่วงเวลาแบบนี้นะครับ
อืมครับ
คงจะไปโฟกัสที่น้ำมันแล้วก็ปิโตรเคมีบางตัวก่อน
ครับ อีกกลุ่มหนึ่งที่ฮอตมากคือกลุ่มบ้านครับผู้ประกอบการบ้านในช่วงที่ผ่านมาก็หวือหวาหลายตัวเรามองยังไงบ้างครับ
ครับ ครับก็จริงๆช่วงนี้คงเป็นช่วงที่ ประกาศงบไตรมาสที่3นะครับซึ่งผมว่างบการเงินที่ออกมาเนี่ยส่วนใหญ่ภาพก็ดูดีนะครับเพียงแต่ว่าอาจจะไปสะดุดภาพของกำลังซื้อที่ดูเหมือนว่ายังอยู่ในภาวะที่ชะลออยู่นิดหนึ่ง
ครับ อ่าฮะ
นะครับเพราะฉะนั้นก็เลยจะเป็นอุปสรรคในการที่จะปรับขึ้นไปหน่อยนะครับเพียงแต่ว่าในกลุ่มนี้เนี่ยจุดเด่นที่สำคัญก็คือว่าค่า
ครับ
PE ที่ต่ำนะครับแล้วก็ dividend yield ที่สูง
ครับ
นะครับมันก็เลยทำให้มีบางตัวเนี่ยนะครับน่าจะถูกเลือกขึ้นมานะครับอย่างเช่นพฤกษานะครับถ้าใครชอบหุ้นที่น่าจะได้ประโยชน์จากมาตรการเยอะๆนะครับ
ครับ อืม
ก็จะเป็นตัวนี้นะครับแล้วหุ้นที่อีกหลายตัวที่
ครับ
earning มันจะดีขึ้นมาในช่วงไตรมาส 4นะครับอย่างศุภาลัยหรือว่า SC นะครับ
อืมครับก็จะเป็นตัว top pick ที่เรามองไว้สำหรับกลุ่มนี้นะฮะ
ครับใช่ครับ
โอเคได้ครับวันนี้ขอบพระคุณมากนะครับพี่เทิดครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผม ทยอยไล่เรียงกันดูนะครับ กลุ่มที่คุณเทิดศักดิ์ดูจะชอบมากเป็นพิเศษก็คือกลุ่มพลังงานนะครับ เพราะเชื่อว่าราคาน้ำมันเนี่ย bottom ไปเป็นที่เรียบร้อยหลังจากนี้ขึ้นไม่ขึ้นไม่รู้แต่ไม่น่าจะลงไปเยอะแล้วนะครับ ก็แนะนำเป็นตัวปตทปตทสผเป็นต้นนะครับ ส่วน property นะครับก็จะชอบเป็นตัวพฤกษาศุภาลัยแล้วก็ SC นะครับที่น่าจะได้ทั้งประโยชน์จากมาตรการของภาครัฐ แล้วก็น่าจะเห็นงบในช่วงที่เหลือของปีในลักษณะที่ดีขึ้นด้วย แต่กลุ่มที่ฮอตมากๆในวันนี้เป็นฮอตเชิงลงเนี่ยนะครับก็คือรับเหมาก่อสร้าง ก็จะมองว่า 3 เจ้าใหญ่เนี่ย STEC CK ITD นะครับ พื้นฐานของ ITD อาจจะแข็งแกร่งน้อยกว่าอีก 2 รายนะครับในแง่ของ Margin หรือว่ากำไรที่น้อยกว่าโดยเปรียบเทียบนะครับ คือได้งานมาเนี่ยคนชอบมองกันว่ากลุ่มนี้นะครับ ถ้าประมูลงานก็จะเป็นข่าวดีได้งานนู้นงานนี้ก็จะเป็นข่าวดี แต่หลายคนมักจะลืมมองในแง่ของกำไรจริง ๆ ว่าที่งานที่ได้มาเนี่ยมันสร้างกำไรมากน้อยแค่ไหน บางคนยอม ที่จะได้งานด้วยการยอมแลกกับ margin ที่น้อยมากๆ คือแทบจะไม่เอากำไรเลยนะครับ ให้มันมีเงินเข้าให้มันมีเงินหมุนให้มันมีbacklog เข้ามาเนี่ย ถ้ากำไรไม่เกิดเนี่ยสุดท้ายแล้วปัจจัยพื้นฐานของบริษัทมันก็ไม่ได้ดีขึ้นจริงๆนะครับ ความสามารถในการทำกำไรของ ITD ยังคงถูกตั้งคำถามโดยพี่เทิดศักดิ์อยู่ว่าแหมมันดีจริงหรือเปล่านะครับ แล้วก็แนะนำว่าถ้าอยากลงทุนในหุ้นกลุ่มรับเหมาก่อสร้างเนี่ยอาจจะเลือกตัวย่อยลงมารองลงมานะครับที่เป็นผู้เชี่ยวชาญพิเศษเฉพาะด้านนะครับ อย่างเช่น BJ ชิอย่างเช่น Syntec เนี่ยก็อาจจะเป็นทางเลือกที่น่าสนใจ เพราะว่าเทรดด้วยค่า PE ก็น้อยกว่า Margin หรือว่าอัตราการทำกำไรก็ดีกว่าด้วยนะครับ ก็ลองเอาไปเป็น choice ในการเลือกดูนะครับ จริงๆ ตอนนี้บ้านเราก็มีรับเหมา รายใหญ่เดิมเนี่ย3เจ้านะครับ แล้วก็มีเบอร์ 4 เข้ามาเป็นตัว Unique Engineering นะครับ เกมการเลือกเนี่ยก็ไม่เหมือนกัน รายใหญ่ก็จะเป็นคนที่ ผู้รับงานเป็นผู้รับงานหลักนะครับ แล้วก็แจกจ่ายงานไปยังรายเล็กรายกลางต่างๆนะครับ ซึ่งคนที่แจกจ่ายรับงานมาอีกทอดหนึ่งเนี่ยจะได้margin ดีกว่า คนที่ไปเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงในการรับงานใหญ่มาซะด้วยซ้ำนะครับ เดี๋ยวพักกันครู่หนึ่งคุณผู้ชมกลับมาช่วงหน้าเดี๋ยวยังคงมีเรื่องของการลงทุนมีประเด็นข่าวสารเศรษฐกิจมาฝากกันต่อนะครับ